จำคุกสองปีประธานวุฒิสภาเหตุออกระเบียบขึ้นเงินเดือนตัวเองสมัยเป็นอดีตผู้ตรวจการแผ่นดินรอลงอาญาสองปีทำให้ต้องสรรหาประธานวุฒิคนใหม่ปปช.ตั้งอนุกรรมการสิบสามชุดแยกสอบจัดซื้อ จี ที สองร้อย และอัลฟาหกของสิบสามหน่วยงานตาม ดี เอส ไอ ชี้ปมพร้อมประสานขอข้อมูลจากอัยการอังกฤษประกอบการไต่สวน ตำรวจส่งตัวโจสิบเจ็ดฟาดเก้าอี้ใส่หน้าแม่บ้านเจ็บให้ศาลเยาวชนไต่สวนการจับกุมขณะที่ศาลให้ประกันตัว ห้าพัน บาทนัดรายงานตัว สิบโมงเช้า ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ตำรวจสีคิ้วจับคนร้ายตะเวนทำอนาจารหญิงสาวได้แล้วพบภาพถ่ายเด็กๆในมือถือพร้อมยาบ้าในตัวสองเม็ดเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจาร เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
โอ้โหบรรจงรีบไหว้เลย กล้องยังไม่จับเลยบรรจงรีบไหว้แล้วนะ
ไหว้ไว้ก่อนเลย
ไหว้ไม่รอเพื่อนเลยฮะ
ไหว้ค้างไว้ก่อน
โอ้ไหว้ไม่ทันบรรจงเลยทุกคืนเลยเนี่ยสังเกตดูเนี่ย
ต้องไหว้ก่อน
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้ไหว้เลย
ครับ
ตั้งแต่หลีกข่าวยังไม่จบผมจะไหว้เลย ข่าวข้นคนเนชั่นตอนนี้นะฮะตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับบริเวณที่ถนนบางนาตราดนะครับอาคารเนชั่นนี่ฝนตกหนักนะฮะ
ใช่ครับ
ฝนตกหนักอยู่ตอนนี้นะครับก็ติดตามดูนะครับแล้ววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็มาพูดคุยกันข่าวนี้เยอะมาก
อืมอืม
วันนี้ข่าวนี้ทั้งการเมืองข่าวทั้งคดีขึ้นโรงขึ้นศาลข่าวสังคมนะครับโอ้โห ฉะนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็พูดถึงเรื่องแท็กเลยนะครับเชิญชวนท่านให้ส่งข้อมูลมานะฮะส่งความเห็นมาคุยข่าวกันเข้ามามาช่วยกันทำรายการข่าวข้นคนเนชั่นนะครับวันนี้เราติดแท็กนะครับที่แท็ก KNation นะครับก็คือวัยรุ่นไม่รุนแรงนะวัยรุ่นไม่รุนแรงนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็สืบเนื่องจากกรณีของ
ครับ
น้องม หกนะฮะที่บันดาลโทสะเอาเก้าอี้พลาสติกไปฟาดป้าสมจิต
ครับ ใช่ครับ
นะฮะที่ตรงพระรามหนึ่งตรงหน้าสนามศุภตามข่าวคราวที่มีฝรั่งนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปเอาลงในเว็บไซต์ต่างประเทศโอ้โหไปใหญ่เลย
ครับ
มันเสียตรงนี้แหละ
อืมอืม
นะฮะก็จะคุยกันเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวจะได้ติดตามกัน เอาละฮะก่อนอื่นวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่สามครับเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวรขณะประทับณโรงพยาบาลสิริราชนะครับวันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้รายงานว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระอาการดีขึ้นนะครับทรงพระวรกายได้ดีขึ้นเป็นลำดับเสวยพระกายาหารได้มากขึ้นไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆคณะแพทย์ยังคงถวายการรักษาด้วยการทำกายภาพบำบัดต่อไป
ครับ
จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับสำนักพระราชวัง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
ฉบับที่สามนะครับ
ครับ นะฮะเอาผมคืบหน้าสักเล็กน้อยนะครับ
มา ครับ
มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดตอนสี่โมงเย็นนะครับเรื่องพายุ Depression Vicente เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าพายุลูกนี้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวตอนบนในระยะต่อไปนะครับนี่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะส่งผลส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับช่วงสัปดาห์นี้แหละฮะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกเห็นไหมทางเหนือหมดเลยเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับ
อ่า ครับ
นี่นะฮะส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรถ้าออกเรือก็ต้องระมัดระวังนะครับเรือเล็กก็ควรจะงดออกเอาไว้ก่อนในช่วงนี้นะครับนี่คืออิทธิพลของวีเซนเต้นะครับล่าสุดที่อ่อนกำลังลงมากแล้วนะครับแต่ก็จะส่งผลกับกระทบกับประเทศไทยในตอนบน หรือว่าอาจจะเป็นจังหวัดอื่นๆก็ได้นะครับฉะนั้นนอกจากแท็กเรื่องของวัยรุ่นไม่รุนแรงแล้วถ้าหากว่า ท่านผู้ชมดูรายการนี้อยู่จะที่ไหนก็ตามหรือจังหวัดไหนก็ตามหรือพื้นที่ไหนในกรุงเทพก็ได้นะครับมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยลองคุยข่าวเข้ามาก็ได้
อืม
คนที่อื่นจะได้รู้ด้วยนะฮะ เอส เอ็ม เอส เราก็ยังใช้อยู่นะครับ Twitter เราก็ใช้ด้วยนะครับ
ครับ วันนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคดีที่มีอยู่ในศาลเนี่ยก็มีหลายข่าวทีเดียวนะครับ
ครับ
เริ่มที่ศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมืองก่อนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับทางประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลฎีกาเจ้าของสำนวนคุณชัยสิทธิ์ตราชูธรรมนะฮะเจ้าของสำนวนคดีปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทย ในวงเงิน เก้าพัน ล้านบาทให้กับบริษัทกฤษดามหานครนะครับก็ได้ประทับรับฟ้องคดีที่อัยการสูงสุด เป็นโจทยื่นฟ้องคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเป็นจำเลยที่หนึ่งมีคุณวิโรจน์นวลแขอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทยและบริษัทในเครือของกฤษดามหานครกับพวกรวม ยี่สิบเจ็ด ราย เป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ คือคดีนี้มีการกล่าวหานะครับว่าผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยในยุคนั้นเนี่ยได้ให้สินเชื่อกับกลุ่มบมจ.กฤษดามหานครซึ่งอยู่ในสถานะของลูกหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของธนาคารนะฮะแล้วก็เคยมีการจัดอันดับว่ากลุ่มกฤษดามหานครเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่ห้าคือไม่สามารถที่จะอนุมัติสินเชื่อให้ได้เลยแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยมีการอนุมัติสินเชื่อให้กับ เครือบริษัทของกลุ่มกฤษดามหานครนะครับวงเงินรวมทั้งหมดเนี่ยทุกๆบริษัทเนี่ยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทแล้วก็มีคุณทักษิณเนี่ย ก็ถูกกล่าวหาว่าไปให้ไฟเขียวแบงก์กรุงไทยอนุมัติให้กับกฤษดามหานครด้วยนะครับ
อืม
วันนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ ประทับรับฟ้องแล้วแล้วก็มีการนัดสอบคำให้การจำเลยนัดแรกนะครับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวของจำเลยเนี่ยจะมาตามนัดหรือเปล่า
ก็คนนี้แหละ
อืม
คนนี้แหละ
เออคนอื่นเขาคงไม่มีปัญหา
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะทั้ง ยี่สิบหก รายไม่มีปัญหาแต่คนนี้จะมาหรือเปล่าวันวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
สิบเอ็ดตุลาคมคุณทักษิณจะมาหรือเปล่าคุณธีระ
แต่ว่าคดีที่ผ่านมานี่ไม่มาเลยนะ
คงมา
ไม่มา
ไม่มา
อืม
จนศาลต้องออกหมายจับ โฆษกอัยการสูงสุดนะครับคุณวินัยดำรงมงคลกุลบอกว่าถ้าเกิด สิบเอ็ด ตุลาคมคุณทักษิณไม่มาเนี่ยตามคาดเนี่ยก็ต้องให้คือศาลเนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้จำหน่ายคดี ออกจากสารระบบเอาไว้ชั่วคราวก่อน
ครับ
จนกว่าจะนำตัวคุณทักษิณเนี่ยมาพิจารณาคดีคือศาลไม่ได้พิจารณาลับหลังจำเลย ส่วนที่เหลือ
อืม
ยี่สิบหก รายถ้ามาก็พิจารณาไปตามขั้นตอนเลย
อืม
จะ พักการพิจารณาเฉพาะคุณทักษิณนะครับเหมือนอย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคดีที่คุณทักษิณไม่มาขึ้นศาลเนี่ยศาลก็พักไว้ก่อนแล้วก็ให้ออกหมายจับนำตัวมาขึ้นศาล ก็มีสี่คดีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีการออกหมายจับคุณทักษิณให้นำตัวมาขึ้นศาลนะครับมีทั้งคดีทุจริต หวยบนดินสามตัวสองตัว มีคดีที่คุณทักษิณถูกฟ้องนะครับว่าไปอนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำของ Exim Bank ให้กับรัฐบาลพม่าวงเงิน สี่พัน ล้านบาท มีคดีที่ถูกฟ้องว่าทุจริตออกกฎหมายแก้ไขค่าสัมปทานโทรศัพท์มือถือและดาวเทียมเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจชินคอร์ปอเรชั่นรัฐเสียหาย หกหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้วก็อีกคดีหนึ่ง
คือ อ่าฮะ
ก็เป็นคดีจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตัวเองและคู่สมรสและบุตรอันเป็นเท็จ
อืม
อันนี้ก็สืบเนื่องจากเรื่องของที่ดินนะการซื้อขายที่ดินรัชดานะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือคดีที่สั่งศาลต้องต้องจำหน่ายเอาไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
อืม
นะครับพักไว้ก่อนเป็นการชั่วคราวเพราะว่าเจ้าตัวหนีนะครับ
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณบรรจงได้รายงานให้ทราบไปคดีแต่ละคดีนะครับ โดยเฉพาะคดีทุจริตออกกฎหมายแก้ไขค่าสัมปทานโทรศัพท์มือถือและดาวเทียมเป็นภาษีสรรพสามิตพูดง่ายๆว่าคือบริษัทในเครือของคุณทักษิณครอบครัวคุณทักษิณเนี่ยต้องจ่ายค่าสัมปทานอยู่แล้วก็ไปแก้กฎหมายว่าจ่ายค่าสัมปทานแล้วเหมือนกับเป็นการจ่ายภาษีไปด้วย
ครับ
อ๋อ
เอ่อคือได้สองเด้งเลย
อืมอืม
นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคดีนะฮะที่
ครับ
ที่ต้องรอนะฮะว่าให้เขากลับมาหรือไปตามจับ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ก็คงจะต้องฝากบรรดาสสพรรคเพื่อไทยนะฮะหรือว่านายตำรวจบางท่านที่จะเดินทางไปอวยพรวันเกิดคุณทักษิณ วันพรุ่งนี้
จะฝากอะไร
ก็ฝากถามหน่อยว่า สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย
จะมาหรือเปล่า
เออคดีคดีเรื่องของการปล่อยกู้แบงก์กรุงไทยเนี่ยคุณทักษิณจะมาไหมเพราะไม่รู้เจ้าตัวเขาทราบเรื่องหรือเปล่า สิบเอ็ดตุลาคม
อืม
เก้าโมงครึ่งก็ฝากไม่รู้ใครไปบ้างเนี่ยก็ก็ฝากถามหน่อย
ครับ
นะเออก็อย่าลืมนะฮะเพราะตำรวจไปด้วยนี่
อืม อ๋อตำรวจไปด้วย
มีข่าวว่าตำรวจไปด้วยนะฮะ
ผบตรเหรอ
เออก็ก็ถามหน่อยว่าเออพี่จะมาไหมเนี่ย แต่ว่าผบตรวันนี้
ก็ก็คงถามหรอก
ผบตรตามข่าวเนี่ยนะครับ ท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์นั้นท่านได้ยื่นใบลาหยุดราชการ
ครับ
สองวันและผ่านมาแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
เออ
อืมอืม
เออก็คือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ก็คือวันนี้
ก็คือวันนี้นะครับและกลับมารับราชการเนี่ยวันที่พรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบหก
ใช่
นะครับก็ ตามข่าวว่าคุณเพรียวพันธ์ดามาพงศ์นั้นไป ไปอวยพรวันเกิดคุณทักษิณล่วงหน้า
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็พรุ่งนี้ก็จะกลับมา ทำหน้าที่เป็นผบตรตามเดิมนะครับในขณะ
อืม
ครับ
ที่พรุ่งนี้เป็นวันเกิดวันตรงเลย
อืม
ของคุณทักษิณนะครับ
อ๋อ เออ
และก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่านอกจากนายตำรวจท่านนี้ไปแล้วมีนายตำรวจอีกบางท่านไปด้วยนะครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นมีว่าที่ผบตรคนใหม่ด้วยปัจจุบันนี้ยังเป็นรองผบตรอยู่ก็คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ววันนี้ท่านอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยก็จะเดินทางไปพบคุณเฉลิมอยู่บำรุงไปคุยกันเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรนี่แหละฮะ
อืม
นักข่าวเจอหน้าก็ถามท่านอดุลนะครับว่า ได้เดินทางไปอวยพรวันเกิดคุณทักษิณหรือเปล่าท่านอดุลก็ปฏิเสธนะฮะ บอกว่าคือข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่จริงท่านไม่ได้ไป
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับไม่ได้ไปนักข่าวยังถามย้ำว่ายืนยันใช่ไหมท่านว่าไม่ได้ไปไม่ได้เดินทางไปนะฮะ
อืม
ท่านผบตรก็ ไม่ได้ตอบคำถามนี้
อ๋อ
อืม
นะฮะไม่ได้ตอบคำถามนี้แล้วก็ขึ้นไปหารือกับท่านรองนายกเฉลิมครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะออกมาก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมอีก
อืมอืมอืมกรณีของคุณเพรียวพันธ์นะฮะถ้าคนสงสัยว่าการกระทำแบบนี้นะฮะเป็นถึงผบตรแล้วก็ไปไปหานักโทษที่หนีคดีอยู่
ครับ
นะครับเหมาะสมหรือไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่เรื่องนี้เนี่ยถ้าจะจะอยากจะให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการตรวจสอบนะครับต้องมีคนร้องไป
อืม
นะครับเพราะว่าทางคุณ รักเกชาแฉฉายนะฮะโฆษกของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยบอกนะครับว่าถ้าสงสัยว่าจะเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมต้องมีการร้องเรียนเข้ามานะครับถ้าไม่มีการร้องเรียนเข้ามาผู้ตรวจการแผ่นดินก็ไปตรวจสอบไม่ได้
ครับ
นะฮะฉะนั้นหน่วยงานไหนองค์กรไหนดูแล้วเนี่ยเอ๊ะผบตรทำแบบนี้ฝ่าฝืนจริยธรรมหรือเปล่าเนี่ยลองส่งเรื่องไปให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเขาตรวจสอบดูนะ
อืม
เออแต่วันนี้มีคนบอกว่าเหมาะสม
ฮะ
คนที่บอกว่าเหมาะสมเนี่ยมี
มีเลยเหรอ
รองนายกเฉลิมอยู่บำรุง บอกว่าไม่รู้ไปจริงไม่จริง แต่ถ้าเกิดไปเนี่ยฮ่องกงถือว่าอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในไทย ถ้าไปจริงก็ถือว่าเหมาะสม เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ลากิจได้ตามกฎหมาย พลตำรวจเอกเพียวพันธ์มีหน้าที่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะ คือออกจากไทยไปแล้วเนี่ย ก็จะไปบอกว่าเป็นเจ้าพนักงานละเว้นไม่ได้ เพราะว่าพอออกจากไทยปั๊บกฎหมายก็ไม่ได้ตามไปบังคับถึงฮ่องกงด้วย ก็บอกแบบนี้
อืม อืม
นะฮะ
กฎหมายไม่ได้ตามไปแต่จริยธรรมมันต้องติดตัวคนไปตลอด
เออ
เออ
อืม
เพราะท่านเพรียวพันธ์ท่านเป็นเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
และเป็นหัวหน้าตำรวจเป็นผบตร
อืม
ตำแหน่งสูงสุดเลย
คือท่าน ใช่ฮะท่านเพรียวพันธ์เนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจ
ฮะ
ท่านเพรียวพันธ์ไม่ได้เป็นช่างประปาหรือว่า เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่ ที่คือไม่ได้มีหน้าที่ในการจับคนร้ายใช่ไหมแต่นี่ท่านมีหน้าที่ในการตามจับคนร้ายไง
อืม
ก็อันนี้ก็อาจจะหลายคนก็อาจจะเห็นแย้งนะฮะ
ครับ
คนที่เดินทางไปอวยพร คุณทักษิณอดีตนายกเนี่ยนะครับก็มีคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวว่ามีคุณออนจิลาแหลมวิไลหรือว่าแป้งออนจิลา
อ๋อ
ออกไปด้วยนะฮะ
นะดาราสาวที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับที่มีข่าวว่าคุณแป้งออนจิลาเนี่ยคบหากับร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลดิลกก็ลูกชายของท่านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านชัดกุลดิลกอยู่นะครับ
อ๋อ อืมอืม
และที่รู้เป็นข่าวก็เพราะว่าคุณแป้งนั้นได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรม โชว์หนังสือเดินทาง คู่กับคุณพินทองทาชินวัตรหรือว่าพินทองทาคุณากรวงศ์นะครับ
ครับ
อืม
ขณะไปเยือนฮ่องกง
อ๋อ
นะฮะและข้างหลังภาพของคุณแป้งออนจิลานั้นยัง ปรากฏใบหน้าคล้ายๆกับจะเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะฮะคล้ายๆนะฮะ
อืมอืม
คล้ายๆกับคุณสันติพร้อมพัฒน์อยู่ด้วย
อืม
นี่นะฮะเราไม่มีภาพให้ดูนะฮะ
ครับ
อ่ะ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ